ปกติเช็คมือถือไหม
เช็คมือถือไหม
เช็คแฟน
ไม่
แล้วให้เขาเช็คเราไหม
ไม่
เหมือนให้เกียรติกันทั้งคู่
ถูกต้อง
แล้ว ถ้าวันหนึ่ง แฟนเราเนี่ย แอบมาดูมือถือเรา
อ่า
ทำยังไง
ไม่โกรธนะ เคยมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่ง กลางคืนนอนแบบเนี้ย ทำไมนิ้วมันสั่นๆวะงึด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 
<laughs>
งึดงึดแต่ถ้าดูก็ดูได้เพราะเรารู้สึกว่า คือเราไม่ได้มีแฟนอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะคุยกับหลายๆคน
อืม
เราก็มองว่าเราไม่ได้ผิดหรอกแต่ถ้าวันหนึ่งเรามีแฟนอ่ะ อันนี้คือแฟนอันนี้คือคนสำคัญดังนั้นอะไรหยุดได้เราก็หยุดอะไรที่ไม่ควรทำเราก็ไม่ควรทำ เราไม่ชอบอะไรหมายถึงว่าเราไม่ชอบให้แฟนเป็นยังไงอ่ะ
อืม
เราก็อย่าทำนิสัยเนี่ยใส่เขา
อืม
เราไม่อยากให้แฟนมีคนคุยเยอะ เราก็ไม่ต้องคุยกับคนอื่น
อืม
นั่นแหละอยากให้เขาเป็นยังไงเราลองทำแบบนั้นใส่เขาถึงเขาไม่เป็นแบบนั้นก็ไม่เป็นไรเราก็จะรู้ว่าเราจะได้ทำยังไงต่อ
อืม อย่างน้อยเรารู้ว่าเราทำตัวเองได้ดีแล้ว
ถูกต้อง
อืมแต่มีแฟนแล้วมีคนคุยมันไม่ได้อยู่แล้วฮะ
นั่นแหละ ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่อยากให้เช็คเราเดี๋ยวรู้
อ๋อ
หยอกหยอก
แล้วเราก็ไม่เช็คเขาด้วยเราก็จะได้ไม่รู้
<laughs> เคยเช็คแล้วแบบ อ้าวเธอ มีคนคุยเหรอทะเลาะกันใหญ่โตเลยนะ เราก็บอกเออดีหายกัน
<laughs> โอ้
<laughs>